Aku baru mandi, tak tuntuang, tak tuntuang, tapi masih cantik juga. Tak tuntuang, tak tuntuang.
เดี๋ยวนะ มันต้องตัดตรงๆกันหน่อย
Sudah mandi, tak tuntuang, pasti cantik sekali.
เฮ้
Kalau orang lain melihatku, tak tuntuang, pada aku tak babana.
อาจะตรงตวงอาจะตวงตวง
Tapi kalau langsung di hidung, tak tuntung, astagfirullah baunya.
มาโลก เฮ้เฮ้เฮ้
Aku acuh aja.
ฮ่าข้อความไม่ขึ้นเอง <laughs> เฮ้เฮ้เฮ้ เออนะมา เฮ้เฮ้
Yang penting indah mangga dua orang tak tuntung walau acok galak surang.
ตะตวงตวงอะตะตวงตวง
Walau sangka orang awak dalang tak tuntung tapi hati itil sana.
ไม่เห็นใครเลยข้อความมันไม่ขึ้น ขออภัยด้วยนะลูกนะสวัสดีลูกทุกคนนะคะตะตวงตวงกันลูกตวงกันเข้าไปลูกนะคะเงินทองหาง่ายลูกนะคะถ้าเรารู้วิธีนะคะแชร์วนๆไปนะคะให้กับประชาชนบนโลกนี้ประชากรบนโลกนี้ให้รู้ว่าเงินเสกได้เว้ยเออ หัวหน้านะอดีตหัวหน้าพรรคยาจก confirm นะคะ อาจะตรงตวงอาจะตรงตวง ข้อความไม่เห็นใครเลยจ้ะมองไม่เห็น เหมือนคุยกับตัวเองคนเดียวตอนนี้ อ่ะ รอแม่แป๊บนึงนะลูก หาก่อนนะหาก่อน เฮ้ ไม่ขึ้นเลยจ้ะ เฮ้ มันแปลว่านะคะแปลว่าไม่ได้อาบน้ำนะคะแต่ก็ยังสวยอยู่หรือเปล่านะคะ เป็นเพลงฮิตนะคะ อีกหนึ่งเพลงนะคะ อาตะตรงตวงอาตะตรงตวงแป๊บหนึ่งลูกแม่มองไม่เห็นใครนะตอนนี้แชร์ไปก่อนลูก นะ แชร์เหมือนชีวิตเรานะคะมีเหลือเฟือลูกเข้าใจไหมคะอย่าแชร์แบบว่าอืดฝืดขืดนะลูกนะเออแชร์แบบว่าอธิษฐานจิตไปเลยว่ากูรวยมันชาตินี้นี่แหละกูรวยมันคลิปนี้นี่แหละโอ้ คนดูคลิปนี้นะคะจะมีหนึ่งเลยคือนะคะอยากรวย <laughs> ขอยืมคำเขานิดนึงนะอยากรวยสองนะคะเชื่อว่ารวยได้นะคะกลุ่มที่สามนะคะจะอิจฉาเบาๆนะคะเออกลุ่มที่สี่แบบจะไม่ค่อยเชื่อกลุ่มที่ห้าทำไมแม่มาดูความแรดของนางนะคะก็ของแม่เองนะคะอืม เฮ้ ทำยังไง สอนให้มีเหมือนกันนะคะจากอดีตหัวหน้าพรรคยาจกนะคะเพียงแค่หนึ่งเดือนนะคะจับเงินล้านนะคะเจ็ดเดือนจับร้อยล้านนะคะมาสอนให้ทุกคนได้มีแบบที่ครูมีนะคะว่าครูรู้สึกอย่างไรและเราทำแบบไหนเราจะประสบความสำเร็จนะคะเดี๋ยว ขอ เฮ้ฮ่า ฉันมีสมองเงินล้านลูก เฮ้ ไม่ต้องรอห้าปีค่อยมาสอนลูก สำเร็จนะคะหนึ่งเดือนสอนเลย พอสอนปุ๊บจักรวาลขานรับปั๊บนะคะกราฟแม่เป็นอย่างเงี้ยลูก เข้าใจไหมลูก ฮ่า เฮ้ ฮ่า อ่ะ ผู้ ฮ่า อย่าโกรธกันนะ อย่าโกรธเขาเลยที่เขามาถึงเงินให้ตัวเองดูอ่ะ มันอยู่ในบทการสอนลูก ตั้งใจมาให้ลูกรวยแบบแม่ สอนก็สอนฟรี ไม่ได้เก็บค่าใช้จ่าย อย่างหงุดหงิดหลายนะแม่มึง แชร์เพื่อคนอื่นเขาด้วย แม่สายฮานะคะและบ้าพลังดังนั้นเนี่ยนะคะ อ๋อไม่ไม่ติดลูกเครื่องนั้นก็ไม่ติด ไม่ใช่พี่โน้ตอุดมนะคะแต่คือแม่สิตานะคะฮานะคะมากๆนะคะแรดนิดหน่อยนะคะเออเนาะรับได้เนาะนะคะ ปานาบาฮา เฮ้ ขอเวลาแม่บิ้วองค์แป๊บนึงลูกเรียกองค์ก่อน ฮ่า อ่ะ อ่ะโหมัดหนังยางเลยนะลูกนะ โอ้ ฮ่า เอ้ย อ่ะ โอเค อ่ะขออนุญาตเปิดก่อนนะฮะ วันนี้เห็นใครไหมแม่ไม่เห็นนะ นะคะขออนุญาตลูกสักครู่หนึ่งนะคะละลิกละลีไม่นานนะคะก็นะคะเนื้อหาห้านาทีละลิกละลีสักครึ่งชั่วโมงนะคะเมื่อกี้แม่ว่าแม่ละลิกละลีไปพอควรแล้วนะคะก็เดี๋ยวเริ่มเลยนะคะเดี๋ยวขออ่านนิดนึงได้ไหมล่ะทักทายกันก่อนได้ไหมล่ะนิดนึงอะได้ไหมอะฮะอ่ะ สวัสดีนะคะเออเดี๋ยวครูจะทักทายนะคะลูกจีรนันท์มหาเศรษฐีสายเสกลูกชมพู่สายเสกรวยข้ามคืนลูกอ้อมเสาวภา มหาเศรษฐีลูกเพจันเพนนะคะเงินโดดเด่นมาแต่ไกลลูกสุรีพรนะคะเงินซ่อนไว้หนามากลูกหนูนุชนะคะชีวิตไม่สะดุดกับความจนสวัสดีลูกธัญรัตน์นะคะลมเพลมพัดก็รวยรวยนะคะสวัสดีลูกบีคนสวยนะคะยังไงก็รวยแน่นอนอ่ะสวัสดีลูกกาญจนาลูกมหาจำเริญมหาเศรษฐีสวัสดีลูกทิติพันธ์นะคะลูกหารวยนะคะเรื้อรังแน่นอนสวัสดีลูกอภัสรานะคะชีวิตนี้หนาดีดีอะลูกนะคะสวัสดีหนูจำนะคะกระโดดนะคะไล่ปั้มกับความรวยเออสวัสดีนะคะลูกเศรษฐศักดิ์คนรวยนะคะยังไงชีวิตนะคะรวยรวยรวยแน่นอนนะคะสวัสดีคุณแพงรอนดี้ชีวิตนี้นะคะมีแต่สิ่งดีๆมากมายนะคะสวัสดีคุณลิต้านะคะลูกพัฒนันลูกอาพานุชด้วยนะคะขออนุญาตนะคะหยุดคลางเลยนะคะแม่รีบนะคะรีบมากนะคะแม่ทำไมไม่ต้องรีบขนาดนั้นนะคะหนักนะคะหนักเงินนะคะอ่ะ อย่าโกรธกันเนาะโอเคเริ่ม นะคะอ่ะไม่ต้องค้างนานสวัสดีครูเอ็ดดี้ชีวิตดีดีตั้งนานแล้วเนี่ยเออนะคะโอเคสวัสดีลูกอรไทยนะคะรวยได้ในชาตินี้นะคะโอเค เริ่มนะ เริ่มนะโอเคนะคะ แชร์วนๆไปแล้วบอกว่าแม่เริ่มแล้วลูกนะคะเขาดูว่าแม่จะอลัมพบทนานนะคะไม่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 นะคะเริ่มค่ะขออนุญาตหยุดทักทายนะคะไม่ทักทายใครอย่าโกรธกันเนาะโอเคค่ะ โอเคกลับมาก่อนนะคะขอเท้าความเรื่องอดีตหัวหน้าพรรคยาจกเนื่องจากมีคนใหม่เยอะมากนะคะแล้วก็มีคนที่ไม่เคยรู้จักครูสิตามาก่อนนะคะเมื่อสักเดือนพฤศจิกายนนะคะปีที่แล้วนะคะครูเป็นคนหนึ่งนะคะที่ต้องบอกเลยว่าหมดนะคะหมดสิ้นทุกอย่างสิ้นเนื้อประดาตัวนะคะเหลือเงินติดตัวยี่สิบบาทนะคะแล้วก็ติดลบสิบล้านบาทนะคะ เปิดกระเป๋าตังค์ไปเหลือยี่สิบบาทที่ไม่ใช่เงินเรายี่สิบบาทที่ยืมเงินชาวบ้านเขามาค่ะ ไม่รู้จะทำอย่างไรค่ะกับการใช้หนี้ไม่รู้จะทำอย่างไรว่าชีวิตนี้ฉันจะต่อลมหายใจดีหรือไม่และนี่คือเรื่องจริงคุณสามารถย้อนประวัติ Facebook ครูสิตานะคะพัชสิตาศักดิ์สิริธนากุลได้เลยนะคะดูปีที่แล้วแต่ข้อดีของครูคือครูไม่เคยโพสต์เรื่องลบคุณอาจจะไม่รู้ค่ะแต่คุณจะเห็นภาพภาพหนึ่งค่ะที่ผู้หญิงคนนี้นะคะยืนขายลูกชิ้นคุณสามารถไปถามที่ ดี เจ ซี Apartment ได้ค่ะว่าผู้หญิงคนนี้เคยยืนขายลูกชิ้นอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าตรงมุมตึกนั้นไม่ใช่โจรมุมตึกแต่ครูเองยืนขายลูกชิ้นยืนขายยำอยู่ค่ะลำบากมากๆค่ะเพราะเราไม่รู้กฎจักรวาลค่ะเราไม่รู้เทคนิคว่าเราต้องเปลี่ยนโลกภายในค่ะเสาะแสวงหาลงมือทำหนักๆทำงานเหนื่อยๆเมื่อยๆแล้วล้างเหนื่อยไม่ต่อไม่แตกไม่ได้เงินทำมาทุกวิธีให้ตัวเองประสบความสำเร็จค่ะไม่สำเร็จค่ะเหนื่อยมากๆค่ะไม่รวยค่ะ เพราะไม่รู้วิธีค่ะเพราะไม่รู้กฎจักรวาลค่ะคนบนโลกนี้นะคะ สามเปอร์เซ็นต์ บนโลกนี้ที่รู้กฎจักรวาลและดึงดูดเรื่องเงินมาโคตรง่ายค่ะเมื่อครูรู้กฎจักรวาลค่ะตื่นรู้ค่ะลูกเข้าใจไหมคะตื่นรู้ค่ะเอ้า อย่างนี้เลยอ๋อตื่นรู้ค่ะมันมีแบบนี้ด้วยเหรอวะครูเรียนนะคะคอร์สแคมป์สัมมนามาเยอะมากเนื่องจากทำธุรกิจเครือข่ายนะคะเข้าคอร์สแคมป์เพื่อพัฒนาตัวเองมาเยอะมากค่ะเราไปใส่พลังด้านนอกค่ะเราไม่รู้ว่าจริงๆต้องเปลี่ยนก็คืออารมณ์ความรู้สึกด้านในไม่รู้เลยว่ามันมีกฎนี้อยู่ค่ะเคยอ่านหนังสือ The Secret แต่ไม่มีใครมา confirm ว่านี่คือกฎจักรวาลถ้ารู้ตั้งแต่ห้าขวบรวยตั้งแต่ห้าขวบแล้วเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ตั้งแต่หกขวบแล้วทั้งนั้นขอเวลาสร้างตัวปีหนึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นกับครูค่ะเมื่อครูรู้กฎจักรวาลค่ะครูเปลี่ยนโลกภายนอกก่อนค่ะคือการเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกค่ะ ครูเข้าใจมาเสมอว่าเราต้องจริงจังเราต้องซีเรียสค่ะและเราต้องหาเงินใช้หนี้ได้ยินไหมคะจริงจังและซีเรียสหาเงินใช้หนี้เงินหายากค่ะครูดันจำกัดความแบบนี้ปล่อยคลื่นความรู้สึกแบบนี้กับเงินมันจึงทำให้ครูหาเงินไม่ได้เลยค่ะ ครูไม่มีที่จะยืมค่ะคนเห็นเงาครูก็กลัวแล้วค่ะเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วเองค่ะคนเห็นเงาครูพาดตึกนะคะวิ่งหนีเลยค่ะกลัวยืมเงินค่ะ ครูโทรจะไม่มีใครรับสายครูเพราะครูไม่รู้จะกู้ไหนแล้วค่ะ เกือบจะปลิดชีวิตทั้งครูและลูกตายค่ะ เพราะไม่อยากเป็นภาระสังคมไม่อยากเป็นภาระใครเพราะพ่อแม่เราก็จนค่ะ พอครูรู้กฎจักรวาลค่ะครูเปลี่ยนใหม่ค่ะครูรู้เลยว่าคีย์สำคัญของมันคือ คิดให้น้อยสนุกให้มากมันให้เยอะๆค่ะมันให้เยอะๆมันคือโคตรสนุกเลย ครูเปลี่ยนค่ะอารมณ์ความรู้สึกครูค่ะจากหน้านิ้วคิ้วขมวดค่ะชีวิตเหมือนคนติดหนี้พันล้านค่ะครูเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกค่ะและครูนะคะใส่คำพูดมุมมองทางการเงินใหม่ทันทีค่ะครูเปลี่ยนได้ภายในหนึ่งวันค่ะหนึ่งวันที่ครูใช้กฎจักรวาลครูดึงดูดยอดขายนะคะวันนั้นครูนะคะกู้เงินคนอื่นก้อนสุดท้ายค่ะ เจ็ดพัน บาทเพื่อไปซื้อเครื่องสำอางที่สำเพ็งค่ะครูมาประมูลเครื่องสำอางวันนั้นครูได้กำไร หนึ่งหมื่น บาทค่ะ รอดตายเหมือนควายขวิดค่ะหนึ่งหมื่น บาทค่ะสำหรับคนที่แม่งเหลือยี่สิบบาทมันคือเยอะมากๆนะคะ ถ้าคุณไม่เคยตกคุณอาจจะไม่เข้าใจค่ะแต่นี่คือเรื่องจริงในปีที่แล้วเองค่ะ และสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะครูวันนี้จะมาสอนพวกเราทางลัดเกี่ยวกับภาษาทางการเงินค่ะหลายคนพูดภาษาทางการเงินนะคะผิดๆค่ะและครูก็เป็นคนหนึ่งที่พูดภาษาทางการเงินโคตรผิดค่ะ ทำให้ครูดึงดูดการเงินไม่ได้เลยตลอดระยะเวลานะคะสามปีที่ผ่านมาครูตกมุดดินธรณีสูบไปเลยค่ะด้านการเงินค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะครูใส่ภาษาทางการเงินที่ยอดแย่ค่ะครูใส่ภาษาทางการเงินที่ยอดแย่ค่ะยังไงบ้างเช่นหนึ่งเงินหายาก สองความรู้น้อยไม่มีทางรวยได้ สามเงินล้านมันหาโคตรยากเลย สี่เราไม่มีเส้นมีสายทางการเงิน จะรวยลำบากกว่าคนอื่นหน่อยวะ ห้า ไม่เชื่อนะคะว่าตัวเองจะรวย เรื้อรังได้จริงๆเชื่อว่าขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงทุกครั้งที่ครูนะคะ มีเงินนะคะหนึ่งล้านบาทครูมักจะตก ล่วงลงมาเรียกว่ากาวหมดเลยทุกธุรกิจครูล่วงหมดเลยค่ะ เพราะครูไม่รู้ค่ะว่าครูพูดภาษาทางการเงินผิดๆและครูปล่อยภาษาแบบนั้นให้จักรวาลรับรู้ว่า เธอไม่คู่ควรกับเงินจำนวนหนึ่งล้านค่ะนั่นจะเป็นเหตุผลที่ครูนะคะเจ๊งกระบงนะคะตลอดสามปีร้านอาหารร้านเสื้อผ้าร้านสปาเจ๊งหมดเลยค่ะ สิ้นเนื้อประดาตัวรถถูกยึดรถ บี เอ็ม ถูกยึดขึ้นรถสองแถวค่ะขึ้นรถเมล์ค่ะ ตกต่ำถึงขนาดนั้นเพราะเราดันไปใส่โปรแกรมว่าเราขึ้นแล้วก็ลงค่ะขึ้นไม่พอคุณดันไปบอกว่ามุลงแบบมุดดินค่ะคุณเห็นไหมคะภาษาทางการเงินน่ากลัวมากค่ะและครูก็พูดว่าหาเงินเท่าไหร่ใช้แต่หนี้ โอ้โหนะคะภาษาแบบนี้นะคะพาการเงินให้ห่างไกลคุณค่ะและครูยังแอบมีโมเมนต์บางครั้งค่ะครูเห็นคนรวยขับรถรวยๆ หรือคนที่เขารวยเดินห้างรวยๆสยามพารากอนเดินอะไรอย่างนี้คุณยังรู้สึกว่าทำผิดกฎหมายหรือเปล่าวะถึงรวย คนรวยแม่งเห็นแก่ตัว ครูดันไปใส่โปรแกรมแบบนี้หมดเลยค่ะทางการเงินค่ะ คุณคิดดูสิคะว่ามันจะวิบัติขนาดไหนทางภาษาทางการเงินของครูค่ะนั่นจะเป็นเหตุผลที่ครูสิตานะคะล่วงลงดินจริงๆค่ะกับการเงินตลอดระยะเวลาสามปีค่ะสิบปีที่ครูเป็นแม่ค้าขายของมาครูไม่เคยขึ้นเกินหนึ่งล้านเลยค่ะ ไม่เคยค่ะ ไม่เคยค่ะ และนี่เป็นครั้งแรกค่ะที่ครูสิตารู้กฎจักรวาลค่ะเจ็ดเดือนขึ้นร้อยล้านค่ะเพราะครูเปลี่ยนภาษาทางการเงินใหม่ค่ะปล่อยขึ้นความรู้สึกใหม่ถ้าวันนี้คนใหม่เพิ่งดูครูครูแนะนำให้ดูมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันวันละหนึ่งคลิปและลงมือทำทันทีพร้อมกับการเรียนรู้อย่างนี้นะคะสดๆหน้าเพจอีกครั้งหนึ่งเพื่อรับคลื่นพลังนะคะครูสร้างลูกศิษย์ที่ประสบความสำเร็จเป็นล้านๆเยอะมากๆนะคะหลายร้อยหลายพันคนนะคะไม่เชื่อครูก็ไม่ว่าวันนี้ครูอยากให้ค่ะ ด้วยอธิษฐานจิตแรงกล้ามากนะคะว่าเราอยากจะช่วยเหลือนะคะให้คนอื่นได้ตื่นรู้เหมือนเราได้รวยเหมือนเราค่ะคุณต้องเปลี่ยนทันทีนะคะนี่คือคัมภีร์วันนี้ค่ะคุณต้องเปลี่ยนภาษาทางการเงินทั้งหมดทันทีค่ะ คุณต้องรู้สึกรักเงินค่ะคุณรู้เลยว่าเงินเนี่ย เขารักเรา เขาอยากอยู่กับเรา แต่เราไม่เคยอนุญาตให้เขามาอยู่กับเราเลย ทุกครั้งที่มาเราก็จะบอกว่าเดี๋ยวก็หมดเดี๋ยวก็หมด เราไปสั่งเขาค่ะ คุณไม่เชื่อว่าเงินรักคุณและคุณก็ไม่ได้รักเงินค่ะ วันนี้นะคะพลังที่จะดึงดูดเรื่องราวต่างๆได้นะคะครูไม่เคยบอกรักเงินค่ะ เจอเงินหนึ่งบาทไม่กล้าเก็บเพราะคิดว่าเดี๋ยวฟาด เงินก้อนใหญ่ ฟาดเคราะห์อ่ะอืมเหมือนเราเอาเงินก้อนเล็กเราจะไม่ได้เงินก้อนใหญ่มีความเชื่อผิดๆทางการเงินสุดๆค่ะสิ่งหนึ่งที่ครูเริ่มทำนะคือครูขอโทษการเงินครูก่อนเลยค่ะว่าโอ๊ยตายแล้วพอเรารู้กฎจักรวาลนะคะเราขอโทษโอ้ขอโทษเงินนะเหลือในยี่สิบบาทนะคะวันนั้น ขอโทษนะ ที่ฉันพูดจาไม่ดีกับเธอมาตลอดเลยขอโทษนะ ที่พูดภาษาแย่ๆทั้งหมดเลยทางการเงิน ขอโทษนะ ต่อไปจะไม่พูดแบบนี้แล้วขอบคุณเธอนะแม้เพียงยี่สิบบาทเธอก็ยังอยู่กับฉันขอบคุณมากๆเลยนะ ขอบคุณนะรักเธอนะขอบคุณมากนะขอบคุณกระเป๋าตังค์ใบนี้นะลูกนะต่อไปหนูจะสร้างเงินมาให้แม่นะเป็นร้อยเป็นล้านบาทเลยนะลูกนะ รักหนูนะลูกนะขอบคุณหนูมากเลยเงินมันหาง่ายฉันเชื่อว่าเงินมันหาง่ายและฉันเชื่อว่าฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันดึงดูดเงินจากทุกทิศทุกทางได้เว้ยเงินมันหาง่ายถ้ามีคนอื่นหาได้กูหาได้ถ้าบนโลกออนไลน์แม่งมีคนเสกเงินกลางอากาศได้เยอะแยะกูก็ทำได้กูรู้กฎจักรวาลแล้วกูมีจักรวาลเป็น backup แล้วยังไงกูต้องรวยได้เงินรักกูเงินกำลังวิ่งมาหากูทุกทางกูเปิดประตูทางการเงินตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปกูเอาเงินทุกทิศทุกทางเพราะเงินทุกทางแม่งรักกูและกูคือแม่เหล็กดึงดูดเงินโว้ย ครูทำแบบนี้จริงๆค่ะ ครูทำแบบนี้จริงๆค่ะครูไปขอโทษสมุดบัญชีครูทั้งหมดครูขอโทษแม้กระทั่งแอปพลิเคชันทางการเงินครูขอโทษแม้กระทั่งข้อความทางการเงินของครูค่ะ ที่ครูสั่งแต่ว่าเวลาจะมีข้อความเข้าเป็นข้อความแจ้งหนี้ค่ะครูสั่งแม้กระทั่งสัญญาณโทรค่ะว่าไม่กล้ารับสายเพราะกลัวเจ้าหนี้จะโทรค่ะ ครูขอโทษทั้งหมดค่ะเกี่ยวกับทางการเงินของครูหมดเลยค่ะและวันนั้นเองค่ะแค่หนึ่งวันค่ะครูขึ้นมานะคะจับเงินหมื่นจากคนไม่มีค่ะ ครูเปลี่ยนภาษาทางการเงินหมดว่าถ้ามีคนทำได้กูทำได้กูคู่ควรกับการมีเงินล้านเพราะกูมีความสามารถกูมุ่งมั่นกูตั้งใจกูรู้กฎจักรวาลกูคิดดีกูทำดีกูเป็นคนดีกูเป็นคนโชคดีสิ่งดีๆกำลังเข้ามาหากูมากมาย ประตูทางการเงินของกูได้เปิดแล้วครูพูดแบบนี้ค่ะซ้ำไปซ้ำมาตลอดทั้งวันเลย ครูพูดแบบนี้ทั้งวันค่ะแล้ววันนั้นครูได้กำไร หนึ่งหมื่น บาทค่ะ หลังจากนั้นสิบห้าวันค่ะครูได้มา ห้าแสน บาทค่ะหลังจากนั้นหนึ่งเดือนค่ะครูสร้างรายได้นะคะเปิดธุรกิจ Stone Magic โดยครูไม่ได้ใช้ทุนซักกระบาทเดียวค่ะครูสร้างธุรกิจยอดธุรกิจหนึ่งล้านบาทโดยที่ครูไม่ได้เสียค่าโฆษณาให้เน็ตไอดอลหรือดาราเลยสักกระบาทเดียวค่ะครูขึ้นมาจากตัวครูเองไม่มี backup ไม่มีใครเป็น backup ค่ะแต่ครูเปลี่ยนชีวิตจากการที่ครูเปลี่ยนภาษาทางการเงินใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ และนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับครูสิตาค่ะเจ็ดเดือนครูสามารถสร้างยอดธุรกิจร้อยล้านบาทโดยที่ครูยังไม่ได้ใช้ดาราเน็ตไอดอลค่ะใช้ครูคนเดียวค่ะครูออกมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆมากมายค่ะให้ลูกศิษย์ได้ตื่นรู้ค่ะลูกศิษย์ทุกคนเปลี่ยนชีวิตและอยากจะเข้าร่วมธุรกิจกันเองค่ะโดยครูบอกเสมอค่ะว่าเรียนฟรีหน้าเพจไม่ได้ผลลัพธ์อย่าลงค่ะ และนี่จึงเป็นเหตุผลให้ภาษาทางการเงินของพวกเราเปลี่ยนไปตลอดกาล วันนี้ถ้าฟังครูไม่ทัน ฟังครูไม่ทันหนูกอไปกอมาค่ะและถ้าหนูใช้ความรู้สึกในการสำนึกรู้คุณขอโทษการเงินหนูจริงๆเชื่อครูไหมว่าวันเดียวการเงินเราเปลี่ยนค่ะ แต่ต้องขอโทษแบบซาบซึ้งใจค่ะไม่ใช่ขอโทษแต่ปากแต่ความรู้สึกคุณไม่ไป นั่นไม่ได้อะไรอยู่แล้วค่ะ ทุกวันนี้ไม่มีวันไหนที่ครูสิตาไม่ขอบคุณการเงินเลยไม่มีสักวันค่ะ คุณได้คุณต้องขอบคุณแม้เพียงหนึ่งบาทคุณต้องรู้สึกหนึ่งล้านคุณรู้ไหมคะในตอนเริ่มต้นนะคะที่ครูไล่รับเงินจาก Stone Magic ค่ะครูขายน้ำหอมได้แค่หนึ่งขวดค่ะในตอนนั้นเป็นราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะแต่ครูดีใจเหมือนได้ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทไปแล้ว ขอบคุณนะจักรวาลขอบคุณมากๆเลยประตูทางการเงินฉันเปิดแล้วโว้ย สุดยอดเลยว่ะกูตอกย้ำแบบนี้ตลอดเวลาค่ะและชีวิตครูเปลี่ยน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 จากหลังตีนเป็นหน้ามือจริงๆค่ะเป็นหน้าครูเลยค่ะ ครูอยากให้ทุกคนได้ร่ำรวยค่ะว่าเงินมันง่ายกว่านั้นค่ะหนูขอโทษทางการเงินหนูอย่าลืมเปิดรับการไหลของเงินค่ะ ถ้าหนูทำงานหน้าเดียวไม่มีทางค่ะและตอนนี้เป็นยุคของเศรษฐกิจออนไลน์บิลเกตได้บอกไว้ว่าธุรกิจใดนะคะหากไม่ทำบนโลกออนไลน์ธุรกิจนั้นจะล่มสลายค่ะหนูไม่จำเป็นต้องทำ Stone Magic กับครูหนูไปหาสินค้าเลยค่ะและทำบนโลกออนไลน์ค่ะทำเสริมทำเพิ่มทำเป็นงานหลักได้ทั้งหมดค่ะ บางคนบอกว่าครูหนูขอโทษเงินหนูขอบคุณเงินแต่ทำไมเงินหนูไม่ค่อยเข้าครูบอกเลยว่าหนูไม่ได้เปิดรับการไหลของเงิน หนูต้องเปิดรับการไหลของเงินเพิ่มค่ะหนูรู้ว่าหนูเป็นมนุษย์เงินเดือนหนูขอบคุณขอโทษเงินเงินมันเข้ามาไม่ได้เพราะหนูไม่ได้เปิดประตูการเงินค่ะ ฟังครูหนูต้องเอาไปปฏิบัติธรรมหนูต้องคิดได้ว่าเออหนูต้องทำแบบไหนอย่างไร ไม่ใช่นอนรอวาสนาขอโทษเงินขอบคุณเงินแล้วเงินจะลอยมากลางฟ้าเสกเงินจากกลางอากาศครูสิตาบอกกูนอนขอโทษขอบคุณเงินเดี๋ยวเงินแม่งก็ตกมาจากฟ้าเองอันนี้มั่ว เงินจะมาแบบเสกได้ก็ต่อเมื่อเราลงมือทำและเรารู้วิถีของคนสำเร็จค่ะ ครูการันตีค่ะคนที่รู้กฎจักรวาลขอบคุณเงินทุกวันค่ะขอบคุณยอดขายตลอดเวลาแม้เพียงหนึ่งชิ้น action ใหญ่เป็นร้อยเป็นล้านเท่าค่ะ หากคุณอยากใช้ชีวิตเหมือนเดิมก็อย่าทำตามบทเรียนที่ครูบอกค่ะแต่หากอยากเปลี่ยนชีวิตลองเอาไปทำดูค่ะและนี่คือหนึ่งเทคนิคเด็ดๆจากครูสิตาค่ะเปลี่ยนภาษาเปลี่ยนความรู้สึกเท่ากับอนาคตดีๆค่ะเปลี่ยนภาษาเปลี่ยนความรู้สึกนะคะให้มันดีๆเท่ากับอนาคตดีๆค่ะ โอเคไหมคะ ดังนั้นนะคะ ลองไปทำดู ลองไปทำดู ลองไปทำดูค่ะ และอีกหนึ่งสิ่งที่ครูอยากให้พวกเราได้สัมผัสไปกับครูนะคะ คือการใช้นะคะ Act as if ค่ะ Act as if คือหนึ่งในกฎของแรงดึงดูดนะคะ กฎแรงดึงดูดมีสามอย่างคือสายพูดค่ะ สายภาพค่ะ เห็นภาพ สายที่สามคือสาย action เหมือนได้มาแล้วค่ะ วันนั้นครูกอดแบงค์ปลอม แต่วันนี้ครูกอดแบงค์จริงค่ะ พอครูรู้กฎจักรวาลครูนะคะ เอาแบงค์ปลอมแบงค์กาโม่นะคะ มากอดแล้วแนบแบบนี้ ถ้าใครเคยเห็นรูปครูนะคะ กอดแบบนี้นะคะ แล้ววันนี้มันเกิดขึ้นจริงค่ะ เพราะครูใช้กฎจักรวาลกฎมันเป็นไปตามกฎเสมอค่ะ กฎมันเป็นไปตามกฎเสมอ หากใครเพิ่งได้ฟังไปย้อนดูมหากาพย์ยี่สิบเอ็ด วันของครูที่ YouTube ได้เลยนะคะ หรือจะดูหน้าเพจก็ได้ขอเพื่อนๆเราก็ได้ค่ะ ครูอยากให้เรานะคะ ได้ดึงดูดนะคะ ความรู้สึกเหมือนครูค่ะ จากผู้หญิงคนหนึ่งที่นอนห้องเช่าค่ะ จากอดีตหัวหน้าพรรคยาจกค่ะ วันนี้นะคะ การเงินมันไม่ได้สำคัญกับครูเป็นอันดับหนึ่งค่ะ แต่การช่วยคนให้ตื่นรู้มันคือความสำคัญของครูอันดับหนึ่งค่ะ และนี่ครูไม่ได้ทำการอวดรวยให้เราเห็นค่ะ แต่ครูกำลังโชว์หลักฐานเป็นๆว่าถ้าเราเดินตามกัน ยังไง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  พวกเรามันก็สำเร็จ โอเคไหมลูกนะคะ ครูอยากให้เราได้ดูดนะคะ vibration นะคะ ของเครื่องนับเงิน ถ้าวันนี้นะคะ เราเห็นเครื่องนับเงินในหัว แล้วเงินนั้นมันเป็นของเรา มันจะทำให้ กฎแรงดึงดูดทำงานได้เร็วขึ้น จักรวาลทำงานได้เร็วขึ้น ไหนใครอยากดูคะอ่ะอยากดูหัวเราะมาลูก เดี๋ยวครูจะกดเครื่องนับเงินนะคะ เครื่องนับเงินที่บ้านนะคะ ให้พวกเราได้ดูกันอ่ะใครอยากดูหัวเราะมานะคะอ่ะ นี่คือหนึ่งบทเรียนนะคะ ก่อนหน้านี้ครูเคยเห็นเครื่องนับเงินในหัวครูค่ะ แต่บางคนไม่ใช่สายภาพ อย่างครูไม่ใช่สายภาพ ครูก็ต้องไปดูว่าเครื่องนับเงินเป็นอย่างไร ครูพยายามไปแบงค์ไปดูนะคะอ่ะและนี่คืออีกหนึ่งบทเรียนที่เราจะได้ไปนะคะ ฝังรูปฝังรอยในการเห็นเครื่องนับเงินไปเลย ฝังรูปฝังรอยไปเลยว่าการนับเงินหรือเครื่องนับเงินนั้นมันเป็นของของเราไม่ใช่ของของครู โอเคไหมคะ ตอนนี้ครูกำลังจะนำเราเข้าสู่นะคะ visualization นะคะอ่ะโอเคปะ แป๊บหนึ่งนะคะ เพราะทำเองคนเดียวด้วย <laughs> อ่ะ ตรงนี้นะ โอเค อันนี้คือเครื่องของเรานะคะ เครื่องของเราเอง ดูดลูกดูดไดโวไปลูกนะคะไดโวไปนะคะและนะคะเชื่อนะคะว่าทั้งหมดนั่นคือของของเรานะคะไดโวไปค่ะลูก อ่า ไดโวไปนะคะตอนนี้ครู ทำคนเดียวนะลูกนะอ่า ไม่ได้อวดเงินนะคะแต่อยากให้เรานะคะได้ไดโวไวเบรชั่นไปนะคะว่าเอ้ยเวลาเรามีเครื่องนับเงินเนี่ยมันรู้สึกอย่างไรนะคะถ้าคนที่มีเครื่องนับเงินนะคะถ้า เป็นกฎจักรวาลเนี่ยเราก็เชื่อว่าอุ๊ย เรานับเงินจนนิ้วล็อกจริงไหมลูกนะคะอ่ะ นะคะแป๊บนึงนะลูก อืมเป็นยังไงคะ อ่ะ เป็นยังไงลูก เป็นยังไงเป็นยังไงนะคะทำเอง <laughs> รู้สึกดีไหมคะ โอ้ รู้สึกดีไหมลูก รู้สึกดีไหมคะ หนูรู้สึกดีไหมคะรู้สึกนะคะ ได้กลิ่นเงินหอมๆรู้เลยว่าหนูคู่ควรกับเงินจำนวนมหาศาลมากมายเหลือเกินค่ะหนูทุกคนที่ดูคลิปนี้หนูคู่ควรค่ะ ไม่ว่าอดีตหรือตอนนี้หนูจะเป็นอย่างไรนะคะครูสิตานะคะจากผู้หญิงรากหญ้าจากอดีตหัวหน้าพรรคยาจก confirm กับเราตรงนี้ค่ะว่าพวกเราทุกคนสามารถร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้ขอแค่เราเปลี่ยนความคิดเราอารมณ์เรา เนาะภาษาทางการเงินของเราให้รู้สึกดีมีความสุขกับเงินที่บริสุทธิ์จากนะคะจากความคิดที่เราเปลี่ยนไปค่ะเปิดประตูทางการเงินเปิดประตูทางความคิดเออนะคะให้ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงได้เชื่อครูนะคะด้วยรักจากใจจากครูสิตาค่ะตั้งใจทำคลิปนี้ให้กับพวกเราทุกคนนะคะซื้อเครื่องนี้มาเพื่อพวกเราทุกคนจริงๆค่ะอยากจะให้พวกเราได้รู้สึกไปกับครูอยากจะให้มีโมเมนต์ทุกคนนะคะมีเครื่องนับเงินที่บ้านทุกคนค่ะรวยจนไม่ต้องปล้นกันแล้วรวยนะคะรวยมากๆจนชีวิตมีความสุขกันค่ะเราไปปฏิบัติธรรมด้วยกันลูกสำเร็จทางโลกเพื่อไปสำเร็จทางธรรมค่ะและสำหรับใครนะคะที่อยากไป Miracle of Life นะคะครูมีเงื่อนไขข้อเดียวค่ะขอให้หนูเรียนกับครูแล้วหนูได้ผลลัพธ์ก่อนไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักความสุขสุขภาพการคืนสู่สังคมนะหนูได้รับแล้วในด้านใดด้านหนึ่งนะคะให้หนูนะจัดตัวเองไปลง Miracle of Life นะคะ Miracle of Life ห้าครูขออนุญาตขยายเวลานะคะถึงวันที่ยี่สิบสามเท่านั้นนะคะยี่สิบสามเท่านั้นนะคะวันนี้ Miracle of Life ห้าราคา สามหมื่น บาทนะคะ สามหมื่น บาทสุดยอดแคมป์นะคะที่สร้างนะคะยอดกว่าพันล้านนะคะกับลูกศิษย์ทุกๆคนนะคะยอดรวมของลูกศิษย์ทุกๆคนนะคะไม่ต้องเชื่อสิ่งที่ครูพูดนะคะจงเอาบทเรียนที่ครูสอนนะคะหนูไปสร้างให้ได้กำไรก่อนแล้วหนูค่อยมาลงกับครูนะคะอย่าไปกู้หนี้ยืมสินมาลงกับครูค่ะแต่จงนะคะเอาบทเรียนที่ครูสอนนะไปดึงดูดกำไรเพื่อมาเจอครูมากอดกันนะคะสร้างผลลัพธ์ให้เก่งแล้วมากอดกันค่ะที่ Miracle of Life ห้าค่ะส่วนแคมป์อื่นคอร์สอื่นนะคะครูอยากให้ลงก็คือให้จักรวาลทำงานให้ขายของออนไลน์ให้ได้ล้านหรือคอร์สแรดนะคะแรดอย่างไรให้ได้ผลลัพธ์นะคะสนใจลงคอร์สไหนก็สามารถแท็กทักไปที่แอดมินนะคะแอดนะคะ โค้ช underscore สิตาหรือที่เพจนี้ได้เลยนะคะด้วยรักและปรารถนาดีสุดหัวใจค่ะตั้งใจทำตั้งใจให้นะคะเพราะครูรู้ว่าความไม่มีมันเป็นเช่นไรแต่ครูรู้ว่าความไม่มี มันไม่ใช่จะไม่มีตลอดไปไม่มีใครขีดเส้นให้เราจนตลอดกาลค่ะเรานั่นแหละต้องลุกขึ้นมาขีดเส้นชะตาชีวิตของเราให้ยิ่งใหญ่สืบเนื่องต่อไปค่ะครูจะอยู่ตรงนี้นะคะขอบคุณทุกคนมากๆลูกขอบคุณมากค่ะ Love you Love you.